คุณผู้ชม ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ วันนี้แบไต๋บุกมาที่ชั้น 39 อาคาร G Tower พระราม 9 นะครับ มาในสถานที่ที่ชาวแบไต๋คุ้นเคยกันดี Huawei Exhibition Center โอ้โห นี่เรามาบ่อยจนเขาขึ้นโลโก้ไว้เลยนะครับ วันนี้จะพามาดูคอนเซปต์ของแฮชแท็กที่เขาขึ้นไว้ Super Device Super Creativity คุณผู้ชมครับ หัวเว่ยเขาได้สร้าง HUAWEI Super Device ขึ้นมา วันนี้ที่อยู่ในมือนี่ก็ device หนึ่งของเขานะ HUAWEI MateBook D14 ไม่ได้จะมารีวิวกันตรงนี้นะครับ แต่จะมาชี้ให้คุณผู้ชมเห็นว่า ถ้าคุณอยู่ในระบบนิเวศของหัวเว่ยคุณจะสามารถ Connect หรือเชื่อมต่อในรูปแบบไหนได้บ้าง วันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าคอนเซปต์ Smart Office แบบใหม่ ที่ใช้คำว่าไร้รอยต่อยิ่งกว่าเดิม เดี๋ยววันนี้เราเห็นพร้อมกันครับ ตลอดระยะเวลานะครับหัวเว่ยเนี่ยได้สร้าง device เจ๋งๆ ออกมาเพียบเลย คุณผู้ชมเห็นแล้วนะ แต่ว่าทั้งนี้ HUAWEI Super Device ถือว่าเป็นฟังก์ชันใหม่ ต่อยอดจากเทคโนโลยีหัวเว่ยแชร์เดิมครับเดิมเนี่ยใน Huawei MateBook จะมีหัวเว่ยแชร์ตัวนี้จริงๆยังอยู่นะครับ แต่ถือว่าจะเป็นฟีเจอร์หนึ่งในภาพรวมของ HUAWEI Super Device Concept ในวันนี้นะครับเราจะใช้ Huawei MateBook D Series นี้เชื่อมต่อกับทุกอุปกรณ์เลย สาธิตให้ดูครับว่าในคอนเซปต์ Super Device Super Creativity ลากเพื่อเชื่อมต่อ จะสามารถสร้างผลงานสร้างความคิดสร้างสรรค์อย่างไร้รอยต่อได้ยังไงครับ อยากให้คุณผู้ชมเห็นนะว่ากระบวนการนี้มันทรงพลังขนาดไหน ตอนนี้นะครับผมเอาตัวหลักก่อนเลย Huawei MateBook D14 ตัวนี้ผมทำการเปิดหน้าจอนี้ครับ Huawei Super Device นี่อยู่ตรงนี้เลย Taskbar นี้นะครับ แล้วก็เปิดให้เห็นนะครับ โอ้ อุปกรณ์ลายล้อมอยู่ ทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์หัวเว่ยที่ใช้หัวเว่ย ID เดียวกัน และอยู่ใน Wi-Fi วงเดียวกัน เห็นกันโดยที่ไม่ต้อง add ครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ มองเห็นทันที ตอนนี้เราเห็นอะไรบ้าง เราเห็นหัวเว่ย Vision นี่จอ Beyond TV ที่มีคุณสมบัติอย่างโดดเด่นมาก เราเห็นหัวเว่ย MateView ก็ตัวนี้นะครับ เราเห็นหัวเว่ย MatePad 11 นี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเว้นไว้อันเดียวที่ต้องแตะเอง หัวเว่ย P50 Pro นะครับ สมาร์ทโฟนเนี่ยก็ใช้ความสามารถหัวเว่ยแชร์ ซึ่งเราก็เคยทราบกันอยู่ นี่ทำให้ดูนะฮะ แตะปุ๊บเข้าไปนี่ฮะ ขึ้นเลยฮะ Connect นะครับ ทันทีที่ Connect นะครับ ก็เหมือนเป็นการอนุญาตใช่ไหมครับ ให้ทุกสิ่งอย่างบนหน้าจอของ Huawei P50 Pro ไปปรากฏบนจอของโน้ตบุ๊กได้ มาแล้วครับ นี่ EMUI Desktop ขึ้นมาเลย จริง ๆ แล้วสมาร์ทโฟนหัวเว่ยหลากหลายรุ่นไม่ต้องใหม่สุดก็ได้นะครับ ขอให้เป็น EMUI เวอร์ชัน12.0 ขึ้นไป คุณก็มา sync ได้ พอ sync ปั๊บนี่สังเกตดูนะ จะมีสัญลักษณ์ว่าติดกันอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดในกรณีของ Huawei MatePad อันนี้แท็บเล็ตต้องเป็น Harmony OS 2.0 ขึ้นไป ก็จะสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ เราเห็นทุกตัวและครบแล้ว ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นความง่ายของการลากเพื่อเชื่อมต่อ ผมจะทำการลาก Huawei MateView นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะลากมาเชื่อมต่อกับนี่แหละ Huawei MateBook D14 5 4 3 2 คุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ sync กันปั๊บ นี่ฮะ Active โอ้โห มาแล้วเรียบร้อย นี่ก็คือการลากเพื่อเชื่อมต่อ เป็นไงฮะ คอนเซปต์นี้ Huawei Super Device ทุกอุปกรณ์นะครับที่นำมาเชื่อมต่อกันจะมีประโยชน์ และก็รูปแบบการใช้งานที่ต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งใน Huawei Super Device Concept นี้จะมี 4 รูปแบบในการเชื่อมต่อได้ นี่เอา PC มาเชื่อมกับ Mobile PC เชื่อมกับแท็บเล็ต PC เชื่อมต่อกับมอนิเตอร์ และ PC เชื่อมต่อกับ Vision เดี๋ยวเรามาลองทำกันให้ครบทุกอย่างเลย เราลองมาเชื่อมต่อวิธีแรกนะครับ เอา PC ไปเชื่อมต่อกับกล้องโทรได้อย่าง Huawei P50 Pro ดีไหมครับ นี่คุณผู้ชมครับเชื่อมต่อแล้วง่ายๆเลย EMUI ตัว Desktop นี่ก็ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ ใครเคยใช้อยู่จะทราบดีว่าเหมือนคุณมีโทรศัพท์อีกเครื่องมาอยู่บน PC ของคุณด้วย แต่ทั้งนี้นะครับด้วยคอนเซปต์เดิมที่เราอาจจะเคยแนะนำกันไปแล้วว่า ก็คือเลือกรูปที่อยากใช้นะครับ แล้วก็ลากมาฟึบเรียบร้อย นี่มาแล้วเรียบร้อยอยู่ทางด้านนี้นะฮะ แต่ในเมื่อ Huawei P50 Pro ขนาดไซส์ตัวความจุเยอะเหลือเกิน เราเอามาทำเป็น external drive ดีไหมครับ นี่วิธีการนี้ทำแบบนี้เปิด PC Manager นะครับ นี่อยู่ที่ Taskbar พอเราเปิดขึ้นมาปั๊บนะครับ เราก็เลือกที่อุปกรณ์ของฉันใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปดูตัวนี้เลยหน้าหลักก่อน โทรศัพท์นี่ แล้วคุณผู้ชมดูนี่ฮะ เข้าถึงไฟล์โทรศัพท์ เปิดโฟลเดอร์ทั้งหมดในเครื่องออกมานะครับ ฉะนั้นคุณมีอะไรอยากจะเก็บไว้ล่ะ มองเป็น external drive เลย ผมเลือกไฟล์เลยนะครับ บันทึกการประชุมนี่นะครับ ไฟล์ Word ไฟล์ PowerPoint นี่เลือก 3 ไฟล์นี้ ลากมาวางไว้ในโฟลเดอร์เอกสารเลย นี่ มองเป็นทุกสิ่งอย่างคือ เก็บไว้ในโทรศัพท์ได้ เสมือนมีฮาร์ดไดรฟ์ติดตัวไปไหนต่อไหน โอ้โห สุดยอดไหมล่ะวิธีนี้ การเชื่อมต่อ PC กับ mobile ยังมีความพิเศษเพิ่มอีกนะครับ คุณผู้ชมดูดีๆ เวลาที่เราจะเปิดแอปขึ้นมาเนี่ย เปิดพร้อมกันได้ 3 แอปเลยนะ นี่ผมเปิด Facebook ขึ้นมานะครับ แล้วผมก็บวกเพิ่มตรงมุมนี้ มันก็จะกลับไปที่หน้า Home นะครับ แล้วผมก็เปิดตัวต่อไปนี่ ผมเปิดไฟล์ แล้วก็บวกเพิ่มเหมือนกัน หน้าจอ 3 ผมเอาอะไรดี เปิด YouTube นี่คุณผู้ชมครับ ข้อดีนะครับคุณผู้ชมดูดีๆฮะ เสียงที่มาจากสมาร์ทโฟนเรามาดังบน MateBook ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นความสุดยอดของ Huawei Super Device ครับ ส่วนเรื่องเสียงสนทนานะครับ Huawei สามารถจะดึงเอาเสียงจากสมาร์ทโฟนเนี่ยมาแสดงบน MateBook ได้ง่ายๆเลย อ่ะ ผมจะลองโทรนะ โทรด้วย Mi Time ด้วย นี่หน้าผมอยู่ตรงนี้ นี่กล้องก็เป็นกล้องจาก MateBook นะครับ แล้วก็โทรไปใช้ความสามารถของโทรศัพท์นะในการที่จะโทรออกนะครับ พอรับสายสวัสดีครับคุณพีครับ สัญญาณชัดเจนนะ เสียงคุณพีเข้ามาออกตรงนี้นะครับ ตรง MateBook ผม คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยเสียงการสนทนาเนี่ยมันเป็นความเป็นส่วนตัว มันจะมาเปิดออกลำโพงไม่ได้ นี่ แนะนำให้ใช้ หัวเว่ย FreeBuds Lipstick อุ้ยหน้าตาสวยสดทีเดียวนะครับ อุปกรณ์บลูทูธทั้งหมดของหัวเว่ยนะครับใน Ecosystem นี้อัศจรรย์มากคุณผู้ชมนี่ เปิดครั้งแรกนะครับ ก็ทำการกด sync ใช่ไหมครับด้านล่าง ค้างนิดนึงพอเป็นไฟสีขาวปุ๊บนี่ มาเลย 5 4 3 2 นี่ Pop Up Pairing จะมีกราฟิกแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นป้ายให้เห็นเลยว่ารุ่นใดนะครับ ซึ่งใน FreeBuds ทั้งหมดนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ลำโพง หัวเว่ยหูฟังทุกรุ่นของหัวเว่ยเมาส์คีย์บอร์ดหัวเว่ยยังขึ้น Pop Up Pairing แบบนี้เลย ฉะนั้นคุณก็เชื่อมต่อง่ายๆใช่ไหมครับ สามารถจะกดเชื่อมต่อ แล้วก็ให้อุปกรณ์เนี่ยหากันจนเจอ ไม่ต้องกด pair ให้วุ่นวายครับ เอาละผมจะตัดการเชื่อมต่อมือถือออกจาก PC แล้วนะครับ และผมจะเอาตัวหัวเว่ย MatePad 11 นี่ที่มาพร้อมกับ M Pencil รุ่นที่ 2 แม่เหล็กดูดดีเลย จะเชื่อมต่อเข้าไปกับ PC บ้างนะครับ ผมไม่จำเป็นจะต้องไปแยกมันออกนะ ผมเอาตัวใหม่นี่ MatePad นี่ใส่เข้าไปเลยฟวบ เรียบร้อย มือถือตัดการเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วก็ตัว MatePad นี่เชื่อมเข้ามา เชื่อมต่อแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ การเชื่อมต่อระหว่าง PC กับแท็บเล็ตเนี่ยได้ประโยชน์ถึง 3 โหมดด้วยกันนะครับ 1 ฮะ คุณจะทำเป็น Mirror Mode ก็ได้ ก็คือสะท้อนกันกับอันที่ 2 นะครับ เป็น Extend Mode ก็คือเป็นส่วนการขยายครับ แล้วก็อันที่ 3 ครับ Collaborate Mode ก็คือการทำงานร่วมกัน ขยายความกันหน่อยครับสำหรับ Mirror Mode โหมดการสะท้อนนี้เป็นการดึงเอาหน้าจอ PC จากแล็ปท็อปนี้ไปแสดงผลบนแท็บเล็ตด้วย นี่เมื่อแท็บเล็ตแสดง Windows ขึ้นมานะครับ ความสามารถของจอแท็บเล็ตเป็นยังไงล่ะครับ สัมผัสได้เขียนได้ วาดรูปได้ คุณผู้ชม คุณใช้ M Pencil ของ Huawei MatePad นี้ วาดทุกสิ่งอย่างบนโปรแกรม Windows นี้นะครับ ฉะนั้นนี่คือตัวช่วยสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพ การทำงานออกแบบอย่างมืออาชีพ อธิบายแล้วก็ลงมือทำกันดีกว่า คุณผู้ชมครับ ตอนนี้บนมือผมคือ Huawei MatePad 11 นะครับ ซึ่งแน่นอนมี M Pencil มา ส่วน MateBook ของผมเป็น D14 ไม่มีจอทัชสกรีนเลย คุณผู้ชมก็สามารถได้จอทัชสกรีนไง จากการที่คุณ Mirror ก็คือสะท้อนภาพมา ทุกโปรแกรมบน Windows คุณมาเขียนได้เลยนี่ ผมมาเขียนนี่เลยนี่หัวเว่ยนี่วับโอ้โหไหลลื่นแน่นี่ลื่นนะ ไม่ธรรมดานะนี่ เราก็ทำการใส่ได้เลยนะนี่แบไต๋นี่ ถือว่า หน่วงน้อยนะครับ คือหน่วงบ้างนิดนึง แต่ก็ทำงานได้ดี ฉะนั้นคุณก็ใช้ Huawei MatePad เนี่ยในการที่จะเซ็นเอกสาร วาดรูป ควบคุมทุกโปรแกรมของ Windows ย้ำอีกทีนะครับ อะไรก็ตามอยู่บน PC คุณมาเซ็น คุณมาเขียน คุณมาทำบน Huawei MatePad ได้เลย เรามาดูโหมดต่อมาครับ Extend Mode นี่เป็นโหมดขยายหน้าจอออกไปให้ไกลกว่าเดิมนะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ เราสามารถเพิ่มหน้าจอให้กับ Huawei MateBook ของเราได้ นี่เมื่อเอาแท็บเล็ตมาร่วมด้วย ก็จะทำให้พื้นที่ในการทำงานกว้างออกไป คุณอาจจะเปิดหลายหน้าต่าง เปรียบเทียบไฟล์งาน หรือได้พื้นที่การทำงานมากขึ้นครับ โอ้โห ดูสิ มีอิสระเพิ่มขึ้นจริง ๆ เหมือนมีจอพกพาไปด้วยยังไงอย่างนั้น โหมดสุดท้ายคือการทำงานร่วมกันในชื่อ Collaborate Mode แทนที่จะให้แท็บเล็ตทำหน้าที่เป็นจอที่ 2 เราก็ทำงานในแท็บเล็ตไปพร้อม ๆ กันเลยสิครับ แท็บเล็ตก็ทำงานได้ โน้ตบุ๊กก็สามารถใช้เมาส์และคีย์บอร์ดเอามาร่วมกันได้ แปลว่าคุณสามารถจะลากเอาไฟล์ส่งไปมาระหว่าง 2 อุปกรณ์ได้อย่างง่ายดาย คุณจะส่งไฟล์จากโน้ตบุ๊กไปลงแท็บเล็ตหรือเอาแท็บเล็ตมาลงโน้ตบุ๊กก็สะดวกรวดเร็วสุดๆ กันไปเลย คุณผู้ชมดูสิครับ เราสามารถจะใช้เมาส์จากฝั่งของ MateBook เนี่ยไปควบคุมการทำงานแท็บเล็ตได้อย่างดี คุณจะเปิดแอปไหนล่ะครับ ใช้เมาส์จากโน้ตบุ๊กเนี่ยไปควบคุมการทำงานได้เลย จากแอปทั่วๆไป หรือแอปที่โหลดผ่าน G Space ก็ทำได้ด้วยนะ คุณผู้ชมได้เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่าง PC กับแท็บเล็ตไปแล้ว นี่ผมจะตัดความสัมพันธ์นี้ <laughs> แล้วก็เอา Huawei MateView เข้ามาแทนครับ จอนี้นะครับอยู่ในสัดส่วน 3 ต่อ 2 ผมชอบมาก ส่วนตัวนี้ผมใช้อยู่ที่บาร์กาแฟที่บ้านเลยนะ ต้องบอกว่าด้วยขนาดที่เห็นสูงแบบนี้นะครับ สวยงามเต็มตา แต่การแสดงผลตอนนี้สังเกตดูนะครับในโหมด Mirror เหมือนกัน สัดส่วนเดียวกันกับโน้ตบุ๊กเนี่ยเป็น wide screen 16:9 แต่จอ Huawei MateView เนี่ย3ต่อ 2 ฉะนั้นพอจอมันสูงขึ้น คุณอาจจะไม่ชอบการมีสีดำคาดบนล่าง นี่ทำการขยายเลยครับฟาบเต็มจอครับ เพราะว่าเมื่อขยายก็เท่ากับเป็นเดสก์ท็อปที่กว้างกว่าใช่ไหมครับ ลากเลย คุณผู้ชมมีอะไรอยู่นี่ คุณลากมา แสดงผลก็ได้เปิดเต็มตาเลยนี่ ไม่ต้องใช้สาย HDMI แม้แต่เส้นเดียวนะครับ สุดยอดมากๆ Huawei MateView เนี่ยเป็นจอแนวสูงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะสามารถทำพวกงานตัดต่อไฟล์เพลง ไฟล์หนังที่เห็น layer ต่างๆเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เหมาะมากนะครับ ย้ำชื่ออีกที Huawei Super Device นี่คือการลากเพื่อเชื่อมต่อครับ และความเจ๋งอยู่ตรงที่ Huawei MateView นี้รองรับความละเอียดที่ 4K+ นะครับ ขอบเขตการแสดงสีระดับโรงภาพยนตร์ DCI P3 ก็ทำให้ได้ภาพที่สมจริง ด้วยอัตราส่วนไม่ผิดเพี้ยน พร้อมทำงานได้เลย เอาละเรามาดูการเชื่อมต่อสุดท้ายกับ Huawei Vision S นะครับคุณผู้ชมครับ ผมลากแล้ว เชื่อมต่อกับ Huawei Vision S ตรงนี้เลย <laughs> ผมใช้โหมด Extend นะครับคือการขยายนะครับ ฉะนั้นหน้าจอเดสก์ท็อปผมนี่ ผมมีเพื่อนที่จะประชุมกับผมอีกหลายคนเลยนี่ ผมก็พาเข้าไปมาประชุมด้วยกันสวัสดีทุกคนประชุมออนไลน์กันหน่อยนะ นี่นะครับ ความเจ๋งนะคุณผู้ชมฮะ คือในเมื่อ Huawei Vision S เนี่ยแสดงภาพของการประชุมออนไลน์ไปนะครับ เสียงภาพออกจากจอ Beyond TV นี้ ตัวผมเองผมมีอิสระนะ เพราะว่า MateBook ผมยังเหลือ ผมยังสามารถที่จะเปิดนะครับ ไฟล์การบันทึกการประชุมต่างๆ นี่ เพราะว่าจอคนละส่วนกันละนะครับ run เนี่ย run จากของผมจริง แต่ผมพิมพ์เลยนะครับ ผมก็สามารถที่จะบันทึกนะฮะเนื้อหาที่เกิดการประชุมในวันนี้นะครับนี่ผมก็พิมพ์เข้าไปนี่ เราก็สามารถจะพูดคุยไปนะครับเขาเองก็ได้ยินเรา เราก็ได้ยินเขา ส่วนเราก็ใช้จอนี้บันทึกการประชุมไปได้นะครับ นี่จะขยายใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะครับ เป็นมุมมองที่ดีมากสำหรับการที่เอา Ecosystem เดียวกันของผลิตภัณฑ์หัวเว่ยทั้งหมดมาลากเพื่อเชื่อมต่อสุดยอดไปเลยครับ พูดถึงฟีเจอร์สำคัญกันไปหมดแล้วนะครับ เราต้องมาดูสเปคตัวเครื่องกันบ้าง HUAWEI MateBook D14 ปี 2022 ที่ผมใช้เป็นหลักในครั้งนี้นะครับ มาพร้อมกับ CPU Intel Core i5 รหัส 1135 G7 RAM เนี่ย8 กิก หน่วยความจำนี่เป็นแบบ SSD ด้วยนี่ NVMe นะครับ ขนาด 512 กิก และยังมาพร้อมกับการ์ดจอ Intel Iris Xe นี่มาตรฐานใหม่เลย พร้อมการทำงานทุกรูปแบบ เป็นการอัปเกรดจากรุ่นที่ผ่านๆมาแบบสุดๆ ไปเลยครับ รีวิวแบไต๋เนี่ยจะให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมเสมอเลยนะครับ ข้อสังเกตที่กองบรรณาธิการเทคนิคของเราเห็นจากวิธีการเชื่อมต่อที่ทันสมัยมากๆของ Huawei Super Device Concept ในครั้งนี้ ลากแล้วเชื่อมต่อ มีข้อสังเกตเหมือนกันนะ ฟังก์ชัน Super Device นี้สามารถเชื่อมต่อจับคู่ทีละอุปกรณ์เท่านั้นครับ ถ้าคุณเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้ว บางแอปพลิเคชัน หรือแอป Google ที่คุณเข้าผ่าน G Space จะไม่สามารถแยกออกมาเปิดอีกหน้าจอได้ ในการถ่ายโอนไฟล์บางประเภท เช่นไฟล์ APK ไม่สามารถลากจากสมาร์ทโฟน มาติดตั้งลงบน Huawei MateBook ซึ่งเป็น Windows ได้นะครับ ในกรณีที่คุณเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตแล้ว ใน Collaborate Mode เราไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยในแท็บเล็ตจาก Huawei MateBook ของเราได้ เราต้องพิมพ์ผ่านแท็บเล็ตเท่านั้นครับ และ Collaborate Mode ยังมีข้อจำกัดในการส่งข้อมูลข้ามอุปกรณ์ในบางแอป การส่งรูปข้ามอุปกรณ์สามารถใช้ได้แค่บางแอป และเมื่อเชื่อมต่อ Huawei MateBook เข้ากับจอ Huawei Vision S แล้ว เราจะยังไม่สามารถใช้กล้อง Huawei Vision S ตรงนี้ได้นะครับ คาดว่าจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่มเติมจาก Huawei ในอนาคตให้สามารถใช้ได้ รีวิวที่ดีต้องมีราคา ราคาของ Huawei Super Device ไม่มีครับ เพราะว่าเป็นเอกสิทธิ์ที่มีให้สำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ Huawei นะครับในระบบนิเวศที่สร้างมาอย่างสมบูรณ์มาก ๆ แล้วในทุกวันนี้ แต่ราคาที่ผมจะบอกให้วันนี้ คือสิ่งที่ผมถืออยู่นี้ Huawei MateBook D14 และ Huawei MateBook D15 มาใหม่นะจ๊ะ ใช้ Intel CPU นะครับ ซึ่งเป็น Generation ที่ 11 ด้วยนะครับ อูน่าสนใจมาก ราคานี่ขึ้นอยู่กับไซส์หน้าจอ แต่จะเริ่มต้นที่ 22,990 บาท แต่ 23,000 มีทอน โอ้โห จัดเลย วางจำหน่ายพร้อมกันทั้ง 2 รุ่นนี้ 25 มีนาคมนี้นะครับ แต่วันนี้แบไต๋มาทั้งทีมาเยือน Huawei Exhibition Center เราอยากจะบอกโปรโมชั่นด้วย ถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อนะครับ ตั้งแต่ 25 มีนาคม จนถึง 15 เมษายนนี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้รับของแถมด้วย นั่นก็คือ Huawei Band 6 และ Huawei Backpack ว้าว โปรดีขนาดนี้เราลงลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ใต้คลิปวิดีโอกดโหลดซื้อเลย